ขึ้นดูหน่อยสิ เราก็แบบโอเคขึ้นไปต่อยมวยก็ไม่คิดอะไรไง พอขึ้น มาหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย อะไรเนี่ยไม่ได้ดิ ทำไมเราแบบสู้เขาไม่ได้เลยเราก็รู้สึกว่าเอาใหม่
เดี๋ยว มาเจอกันใหม่ แพ้ที่ฝากไว้ก่อน หนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัด สี่หมัด โดนทุกจุดบนใบหน้า
และคนนี้แหละครับเทรนเนอร์ของเจแบ็ก
สวัสดีครับ ชื่อเคนฟอสนะครับ นายสรรเสริญเงินรุ่งเรืองโรจน์ ปัจจุบันนะครับก็ทำหน้าที่เป็นเทรนเนอร์นะครับ สอนเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เรื่องลดน้ำหนักดูแลหุ่นต่างๆนะครับ อีกอย่างนึงคือเป็นครูมวยนะครับผม แล้วก็ล่าสุดก็ได้รับมอบหมายนะครับ ให้มาทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับ ทางพี่แบ๊กนะครับ ที่วิ่งอยู่นะครับผม เป้าหมายเลยนะครับก็คือเห็นแกเนี่ย จะมีการแข่งขันนะครับ ต่อยมวยกับพี่ต่อนะครับผมก็เลยได้รับมอบหมายให้มาสอนแกนะครับ สอนเรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็หนึ่งก็คือสอนให้แกมีความเป็นมวยมากขึ้นนะครับ เพราะจากที่ผมดู ในคลิปหรือว่าที่ไปดูแกเล่นๆต่อยเล่นกับพี่ต่อล่าสุดก็คือแกยังไม่มีความเป็นมวยเลยนะครับผม อย่างที่สองก็คือ ฝึกให้แกมีความฟิตมากกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าการที่จะต่อยมวยเนี่ยมันต้องใช้ความฟิตที่เยอะมากนะครับ ถ้าไม่แข็งแรงก็ต่อยไม่ได้นะครับผม อันที่สาม ก็ต้องมาฝึกให้แกลดน้ำหนักด้วยนะครับ เพราะว่าหุ่นของแกเนี่ยค่อนข้างที่จะอ้วนมากเกินไปนะครับ มันหนักนะครับผมพูดง่ายๆก็คือ ต้องฝึกประมาณ 3 อย่างนี้นะครับผม
เมื่อรู้จักกับโค้ชเคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปโค้ชเคนจะพาเจแบ็กไปช้อปปิ้งอุปกรณ์ต่อยมวยกันที่ FBT กันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ SBT นะครับ แล้วก็เราจะมาพาพี่แบ๊กนะครับ ซื้ออุปกรณ์มวยนะครับ มีผ้าพันมือนวมนะครับผม มีกางเกงมวย แล้วก็จะมาซื้ออุปกรณ์ในการสอนนะครับ พี่แบ๊กถามว่าไอ้นวมใหญ่นวมเล็กเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
เห็นมันมีไซส์เบอร์10 12
คือจริงๆอ่ะมันฟิตพอดีกันหมดอยู่ที่ว่าตรงคับข้อมือเนี่ยแหละ แต่ว่าไอ้ขนาดเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราอยากให้มันใหญ่ขนาดไหน ถ้าเกิดสมมติเราซื้อยิ่งอันใหญ่มันก็จะยิ่ง safe นะครับ ยิ่ง safe คนที่เราต่อยด้วย
อ๋อ
เพราะงั้นถ้าเกิดสมมติเราซื้ออันที่ใหญ่ๆเนี่ยออนเยอะๆเนี่ย คือเราไว้ใช้สำหรับในการซ้อม อย่างถ้าเกิดซ้อมแบบเราซ้อมแบบต้องต่อยหนักๆขึ้นเราก็จะใส่นวมที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเกิดยิ่งนวมเล็กเนี่ยคู่ต่อสู้ยิ่งเจ็บ
อ๋อ อย่างเงี้ยถ้าอยากน็อกต้องใส่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
เบอร์เล็ก
โอเค
ก็ให้พี่ต่อใส่ไซส์ใหญ่ๆ
เดียว โดนน็อกแน่ โหยมีแต่ไซส์ S กับไซส์ M ไม่มีไซส์สำหรับคนอ้วนเลย นักมวยแม่งไม่อ้วนกันเลยไงเนี่ย หลายไซส์ชุดแน่นไป ที่หยิบมาทั้งหมดใส่ไม่ได้ครับไปเปลี่ยนเป็นไซส์ XL ครับ
ตอนนี้ซื้อกันเสร็จแล้วนะครับ นี่คือบิลทั้งหมด นะครับโหอย่างยาว
อันนี้คือของนะครับ
นี่ของ อุปกรณ์มวยนะครับผม ทุกอย่าง
เดี๋ยวเจอกันครับ
ไป
ทำไมครับ
ต่อไปนะครับ จะมาดูหุ่นของพี่แบ๊กตอนนี้นะครับ ซึ่งหุ่นของพี่แบ๊กตอนนี้อย่าลืมว่าพี่แบ๊กไม่ได้ออกกำลังกายเลยถูกไหม
ใช่
แล้วก็ คือกินอาหารเสริมไหมพี่ห้อย
ไม่
ไม่ออกกำลังกายเลยไม่กินอาหารเสริมกินแต่บุฟเฟ่ต์นะครับอันนี้รู้ไหมวันนี้ต้องให้ถอดเสื้อด้วย
กินแต่บุฟเฟ่ ต้องถอดจริงเหรอ
ถอดได้ไหม
ไม่ถอดได้ไหม
ต้องถอด
ถอดได้กันไหม
อันนี้ before นะครับปึ๊บ เป้าหมายอยากจะลดลงกี่กิโล
15 กิโล
15 กิโลโอ้โห
ภายในเวลา3 ปี
ถามเทรนเนอร์ด้วย โอเคพี่แบ๊ก เดินก่อนนะครับพรุ่งนี้ให้แกได้ ยืดเส้นยืดสาย
และต่อจากนี้นะครับจะเป็นการทดสอบร่างกายโดยโค้ชเคนนะครับเพื่อวัดความแข็งแรงของร่างกายของเจแบ็กนั่นเองครับ
วิไปสมาธิพร้อมเริ่ม
นี่นับแล้วเหรอ เหงื่อเข้าตา
ต้องเช็ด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  ต่อไปนะครับเดี๋ยวลองมาดูหรือ skill มวยของพี่แบ๊กกันนะครับ อันนี้ผมจะไม่สอนเลยนะครับ คือ พี่แบ๊กมีความรู้เรื่องมวยขนาดไหนอันนี้ไม่รู้แต่วันนี้เดี๋ยวจะให้ลองทำเลยเอาเท่าที่แกรู้เนาะเอางี้เริ่มจากการตั้งการ์ดก่อนนะครับ ข้างที่ถนัดแล้วนะครับพี่ คือตั้งแต่แบบนี้นะครับนะตอนนี้ทั้งการวางเท้าก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไปสมมุติมาเป็นการออกหมัด การออกหมัดเดี๋ยวพี่แบ๊กเอาข้างที่ถนัดข้างไหนนำตอนนี้เอาข้างไหนนำ ข้าง ซ้ายนำข้างนั้นเอาข้างซ้ายต่อยมาครับ ตอนนี้ท่าทาง skill มวยไทยของพี่แบ๊กเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับกันในอนาคตว่าจะได้สวยขนาดไหนนะครับรวมถึงหุ่นด้วยเดี๋ยวว่าเราจะมี tie-in ตอนที่เป็นหุ่นพี่แบ๊กให้ดู
เดี๋ยวเจอกันครับพี่ต่อ
<laughs> นี่ยังท่าอย่างนี้อยู่เนี่ยวันนี้ยังท่าอย่างนี้อยู่ไหนต่อยที่ต่อยที่ต่อยที่ เตะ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 โชว์เตะโชว์ เตะ นี่อย่างนี้อยู่นะอย่างนี้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันโอเค
เดี๋ยวเราไปชมการฝึกซ้อมวันแรกของเจแบ็กกันเลยครับ
ครับตอนนี้พี่แบ๊กอยู่ในช่วงวิ่งนะครับจะมีการวิ่ง sprint พูดไม่ออกแล้วตอนนี้ เหลืออีก3รอบ
แล้วถ้าเราออกเก่าเองปั๊บเลย ดีกว่าเยอะ บางทีน้ำตาลเยอะมันทำให้เราแบบ ออกมามันจะเหนื่อย
10 วิ
พอเราหยุดปุ๊บมันจะเหมือนแบบเหนื่อยเลยอะ
ทำแบบนี้ ต่อไป20แล้ว ตอนนี้30วิ่ง30 วิคิดว่า ไงพี่ตอนนี้ความรู้สึกวิ่งแบบเป็นไงบ้าง
โอเค รู้สึกฟิต
ว้าวพี่
เอาจริงรู้สึกฟิต
เหนื่อยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80
80เลยเหรอ
80นี่คือเยอะหรือน้อยวะ
80 โอเคนะเยอะนะ
เยอะ
ถ้าแบบเหนื่อยจากจุดไหนก็จะแบบมันมา
มันจะพูดไม่ได้
มาอย่างนี้
เราไม่เคยเหนื่อยไงหมายถึงว่าไม่เคยทำอะไรแล้วรู้สึกเหนื่อย
ไม่ งั้นถือว่าโอเคแล้วล่ะนะ
70-80%
ไม่ได้แบบ เหนื่อยเกิน แล้วคราวนี้ก็จะออกมาวิ่งสุดๆมา สี่ ครับไป หก ก้มพี่ก้มหน้าไว้นะก้มหน้าไว้มันก็จะปิดไว้นะก็จะไม่โดน
โอเคซ้อมเหงื่อซ้อมเหงื่อ โอ้ยตายตายตาย อ่ะชกต่ออีก2 ชั่วโมง ชกต่อได้2 ชั่วโมงมีแรงแล้ว
แล้วกัดมาต่ออุ้งเท้า หลังมา เตะมา หนึ่งสองเตะ นี่ครับ เหมือนกัน เรียบร้อยเข้าหน้าไหม หนึ่งสอง สี่ ตอนนี้เราก็ยืดเส้นกันตอนสุดท้ายนะครับเพราะว่าเราซ้อมกันเสร็จแล้วก็จะถามพี่แบ๊กว่าซ้อมวันนี้ ช่วงไหนเหนื่อยที่สุด
ช่วง ล่อเป้า
ที่รู้สึก จริงเหรอเหนื่อยที่สุดเหรอ
จริง แต่ถ้าไม่นับวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งนับปะ
ยก นับวิ่งด้วย
ถ้านับวิ่งก็วิ่งเหนื่อยสุด
วิ่งเหนื่อยสุดนะครับอย่างที่สองคือล่อเป้า
ใช่
โดยรวมวันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ70ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ความเหนื่อยเหรอ โอ้ย80เลย
80แล้ว
ดูหน้าเด็ก80ความเหนื่อย
โอเควันนี้ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับการซ้อมในช่วงเริ่มต้นของพี่แบ๊กนะครับ อย่าลืมว่าพี่แบ๊กก็คือไม่ได้มี skill มวยเลยนะก็ยังต่อยไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นนะครับเพราะงั้นในช่วงแรกมันก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษ แต่ก็ผมเชื่อว่า ในอนาคตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสู้
ขอบคุณครับ